It is my pleasure to welcome all of you, all of you today. Uh, time really flies. One year has just passed by so fast. In today's conference, uh, we're going to present to you our performance in two thousand twenty-four.
ในฐานะตัวแทนนะครับของกลุ่มธุรกิจการเงิน Land and House นะครับปีนี้เนี่ยกลุ่มบริษัทกลุ่มธุรกิจการเงิน Land and House เนี่ยก็จะมีอายุครบ สิบเก้า ปีนะครับแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบเก้า ที่พวกเราได้กลับมาพบกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มธุรกิจการเงินเนี่ยมีความเชื่อมั่นในสิ่งหนึ่งนะครับคือการสื่อสารข้อมูลนะครับแล้วก็ข่าวสารให้กับสังคมได้รับรู้นะครับแล้ว
โดยจะขอเริ่มจาก performance ของทั้งกลุ่มการเงินนะคะ แอล เอช เอฟ จี นะคะ กลุ่มการเงินของเราค่ะ ภาพนี้นะคะแสดงถึงการ contribute ส่วนของรายได้นะคะ แล้วก็กำไรค่ะ โดยในปีที่ผ่านมานะคะ รายได้รวมของทั้งกลุ่มของเรานะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านนะคะ แล้วก็กำไรสุทธิค่ะ อยู่ที่ สองพันสี่สิบเจ็ด ล้านค่ะ โดยการ contribute นะคะ แน่นอนว่าก็จะมาจากธุรกิจแบงก์เป็นหลักนะคะ อยู่ที่ประมาณสัดส่วนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นภาพรวม financial growth นะคะของทั้งกลุ่มการเงินนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ อย่างที่เรียนค่ะกำไรสุทธิของทั้งกลุ่มนะคะ อยู่ที่ สองพันสี่สิบเจ็ด ล้านนะคะ ลด เอ่อ ลดลงเล็กน้อยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากปัจจัยหลักจากการที่ เอ่อ สภาวะตลาดทุนนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่เอื้ออำนวยนะคะ ส่งผลให้ เอ่อ แอล เอช ของเรานะคะ มีผลขาดทุนประมาณ ห้าสิบ ล้าน แต่หากพิจารณาถึงกำไรของธุรกิจธนาคารนะคะ ก็ยังถือว่าเติบโตได้ดีนะคะ ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันสิบ ล้านค่ะ ส่วนรายได้นะคะจาก Core Income นะคะ ซึ่งหมายถึงรายได้จาก เอ่อ ธุรกิจหลักนะคะ ที่ไม่รวม เอ่อ รายได้จากพวก investment ต่างๆนะคะ ในส่วนของทั้งกลุ่มนะคะ ก็ยังถือว่า maintain ได้ เอ่อ ค่อนข้างดีเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านะคะ โดย เอ่อ ผลของเช่นกันกับของแบงค์นะคะ ก็ maintain อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า พันล้านนะคะ แล้วในส่วนของ เอ่อ ธุรกิจ แอล เอช Fund ของเรานะคะ ก็ถือว่ามีผล Core Income ทำได้ดีค่ะ โดยเฉพาะกองประเภท Mutual Fund นะคะ พวกกอง REIT ต่างๆ พวกนี้นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายค่ะ ทั้งกลุ่มนะคะ เราก็พยายามที่จะ maintain นะคะ ส่วนของ Operating Expense ให้อยู่ในกรอบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนในการตั้งสำรองค่ะ ในปีที่ผ่านมานี้นะคะ เอ่อ ในส่วนของกลุ่มค่ะ ก็มีการลดการตั้งสำรองลงนะคะ โดยเราได้พิจารณาเห็นว่าคุณภาพสินเชื่อของเรานะคะ ดีขึ้นค่ะ ในด้านของ Asset Size นะคะ Volume ของสินเชื่อของเรานะคะ เติบโตค่อนข้างดีค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปีที่ผ่านมา โดยจะเห็นว่าพี่สื่อมวลชนจะเห็นว่าในภาพรวมของสินเชื่อในทั้งตลาดในปีที่ผ่านมานะคะ สินเชื่อของทั้งระบบเนี่ยค่อนข้างชะลอนะคะ แล้วก็เอ่อในส่วนของเราเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้าง outperform เมื่อเปรียบเทียบกับ industry ค่ะ